الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการหยิบยกหนังสือที่มีชื่อว่ากิตาบุลมุฟีดฟีมุฮิมมาติตเตาฮีด เป็นหนังสือรวบรวมสาระต่างๆที่มีความสำคัญในการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาพูดถึงหนังสือตำราเล่มนี้ของท่านเชคศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อับดุลกอดิรมุฮัมมัดอัลตอโซฟีฮะฟิซะฮุลลอฮ์ท่านก็ได้นำหนังสือตำราเล่มนี้ให้ผมในสมัยที่เรียนมะดีนะห์ก็อยากที่จะศึกษาในเรื่องของหลักความเชื่อในแต่ละขั้นในแต่ละความเข้าใจที่บรรดานักวิชาการได้เรียบเรียงในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาพูดถึงในสาระประเด็นในตอนที่10นั่นก็คือส่วนหนึ่งจากจุดเด่นหลักความเชื่ออิสลามนั่นก็คือหลักความเชื่อที่ถูกต้องในหลักการศาสนาอิสลาม ในหัวข้อที่ท่านเชคได้ตั้งนั่นก็คือมินคอซออีซินอะกีดะตินอิสลามียะห์ส่วนหนึ่งจากจุดเด่นต่างๆที่เป็นจุดเด่นมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เกี่ยวข้องกับหลักความเชื่อในหลักการศาสนาอิสลามในวันนี้เราจะมาดูคำนิยามของคำว่า คอซอเอส คำนิยามของคำว่าคอซอเอสนั่นก็คือจุดเด่น คำว่าอันคอซอเอส มันเป็นพหูพจน์ของคำว่าคิสซีซอ สิ่งที่เป็นจุดเด่นสิ่งที่เป็นส่วนตัวเฉพาะเจาะจง วายุกอนคอสซอฮูบิชัยอิคอสซันคูซูซัน วะคอซูซียะตัน วะคิสซีซี วะคตัศซะฮูบิซาบิกะซาไอคอสซะฮูบิฮิวะคตัสซะ วะตุคัสซัสไอตะฟัรรัต นี่คือคำในด้านภาษาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่าคอซอเอส เหมือนกับ คนบ้านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาบอกว่าเรามานั่งใกล้กันคูซูซียะหมายถึง มีความใกล้ชิดสนิทสนมกัน คำมาจากคำเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคูซูซียะ บางคนอาจจะพูดคูซูซีมานั่งด้วยกันมานั่งใกล้ๆกันมานั่ง ชิดกันมีความรู้จักลึกซึ้งกัน ก็เช่นเดียวกันพี่น้องในภาษาอาหรับคำว่าคอสซะฮูนั่นก็คือเป็นการเจาะจงสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้มันพิเศษ เหมือนคนพิเศษ คนที่อยู่ในชั้น First Class อย่างเนี้ย ได้รับการบริการที่พิเศษไม่เหมือนกับคนที่ Economy คนที่อยู่ใน ชั้นประหยัดอย่างนี้เป็นต้นเหมือนกับที่นั่งเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศพี่น้องผู้ที่มีหมานมีหลายชั้นโรงแรมก็เช่นเดียวกันมีระดับ VIP คนที่เป็นคุซูซียะก็คือเฉพาะเจาะจงหรือถ้าหากว่าเป็น ในเรื่องของสิทธิก็เป็นเขาเรียกว่าสิทธิทางปัญญาที่ไม่สามารถที่จะก้าวก่ายได้หรือถ้าหากว่าจะบอกว่าจุดเด่น นั่นก็คือเป็นจุดเด่นที่ไม่มีใครเหมือนนั่นเอง ดังนั้นเมื่อเราบอกว่า จุดเด่น มันก็หมายถึงว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครเหมือนแต่ฟัรรัดไอ้ไม่มีใครเหมือนเขามีคุณลักษณะที่มีความโดดเด่นกว่าชาวบ้านกว่าคนอื่นๆอยู่ในหนังสือ ของบรรดานักวิชาการพี่น้องไม่ว่าจะเป็นหนังสือกอมุสอันมุฮีดของท่านไฟรุสอาบาดีเล่มที่หน้าที่796ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีมาลองมาดูคำว่าอันคิสซีซอ จุดเด่นคุณลักษณะที่เป็นจุดเด่นนั่นก็คือฮิยัล ซิฟะ อันบาริซะอันมุมัยยะซะ เป็นคุณลักษณะหนึ่งที่เด่นชัด เปิดเผยมีความสง่างามโดดเด่นกว่าคนอื่นฟะอิซากุนนะคอซออิซุนอะกีดะถ้าหากว่าเราบอกว่า คอซออิซุนอะกีดะจุดเด่นของหลักความเชื่อ หมายถึงอะไรพี่น้องในความหมายของเรานั่นก็คือซิฟาตุฮาอันบาริซะอัลลตีตันฟาริดูบิฮาวะตุมัยยิซุฮาอันบะกียะตินอะกออิด คำว่าจุดเด่นในเรื่องของหลักความเชื่อ นั่นก็คือคุณลักษณะต่างๆที่มีความโดดเด่นกว่าคนอื่นชัดเจน ไม่เหมือนกับสิ่งอื่นและแยกแยะระหว่างกับประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหลักความเชื่อนั่นเอง ดังนั้น ลินอะกีดะตินอิสลามียะซิมาตุนบาริซะตุมัยยิซุฮาอันบะกียะตินอะกออิด หลักความเชื่อหลักการศาสนาอิสลามก็เช่นเดียวกันมีหลักความเชื่อที่แตกต่าง มีความโดดเด่นกว่าหลักความเชื่ออื่นๆหรือหลักความเชื่อศาสนาอื่นๆซานักตะซีรูอะลาซิกริบะดีฮาท่านเชคได้กล่าวว่าเราจะมาพูดถึงลงรายละเอียดจุดเด่นของหลักความเชื่อศาสนาอิสลามมีมากมายพี่น้องแต่ว่าเราจะมาสรุปแบบให้เห็นชัดนั่นก็คือลิบายานีฮาซิฮินกอซออิส กัสซัมตุฮาซันมับฮัสอิลาอัรบะติมะซาอินอิลาอัรบะอิมะซาอินท่านได้กล่าวว่า เรามาอธิบายจุดเด่นแต่ละจุดเด่นต่างๆที่ท่านนั้นได้แบ่งแยกประเภทต่างๆในประเด็นค้นหานั่นก็คือมีอยู่4สาระประเด็น ข้อที่1ประเด็นที่1นั่นก็คืออันนะฮาเตากีฟียะห์ หลักความเชื่อหลักการศาสนาอิสลาม เป็นการหยุดอยู่กับหลักฐาน เมื่อเราเชื่อในเรื่องของหลักการศาสนาอิสลามเราจะต้องหยุด อยู่บนหลักฐาน ที่หลักการศาสนาได้ระบุเอาไว้นั่นก็คืออัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีในคราวก่อนเราก็ได้พูดถึงแหล่งที่มาในการยืนยันหลักความเชื่อในหลักการศาสนาอิสลามอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และประเด็นที่สองหลักความเชื่อในหลักการศาสนาอันนะฮาฆอยบียะห์ เป็นประเด็นที่ พูดถึงในเรื่องของสิ่งเร้นลับหลักความเชื่อคือสิ่งเร้นลับพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสติปัญญาไม่สามารถที่จะไปถึงได้จะต้องมีหลักฐานมายืนยัน แล้วก็สาระประเด็นที่สามอัตตะกามุน วะชูมูล ความสมบูรณ์ ความครอบคลุมต่างๆหลักการศาสนาอิสลาม ไม่ว่าจะเป็นภาคปฏิบัติพี่น้องสามารถที่จะไปตรวจสอบได้เลยในเรื่องของการกินวิธีการกินการอยู่ร่วมสามีภรรยาการแต่งงานการแบ่งมรดก กฎหมายที่ว่าด้วยครอบครัวต่างๆมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่หลักการศาสนาอื่นไม่มี จะต้องใช้กฎเกณฑ์หรือหลักระเบียบทางสังคมที่แต่งขึ้นแต่ อิสลามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮ์ได้บอกทุกเรื่องพี่น้อง ไม่ว่าจะเรื่องกินเรื่องเข้าห้องน้ำเรื่องออกจากห้องน้ำวิธีการเข้าห้องน้ำยังไงออกจากห้องน้ำยังไงปัสสาวะยังไงอุจจาระยังไงในเรื่องของหลักความเชื่อก็เช่นเดียวกัน อัลลอฮ์ได้บอกถึงการมีชีวิตอยู่หลักความเชื่อก่อนที่มนุษย์จะเกิด หลังจากนั้นมนุษย์เกิดและหลังจากนั้นมนุษย์จะไปที่ไหน มีระดับขั้น ที่ชัดเจนมีหลักฐานชัดเจน มีหลักความเชื่อในเรื่องของการอีหม่านต่อสิ่งต่างๆมากมายทั้ง6ประการ ในเรื่องของการกำหนดสภาวะของเราในเรื่องของ ชีวิตหลังความตายสิ่งที่จะมันเกิดขึ้น เหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันเป็นความควบคุมที่ลงตัวมากไม่มีศาสนาใดพี่น้อง ศาสนาอิสลามรู้ว่ามนุษย์เนี่ยเกิดมาเพื่ออะไร และมาจากต้นตอใครเป็นคนแรก ที่ถูกบังเกิดมาคนแรก และจะไปที่ไหน และสิ้นสุดของเขาคืออะไร นี่คือความยิ่งใหญ่ของหลักการศาสนาพี่น้องผู้ที่มีมาและสาระประเด็นที่สี่นั่นก็คืออันนะฮาวะซาตียะห์ หลักความเชื่อในหลักการศาสนาอิสลามเป็นหลักความเชื่อที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดอยู่สายกลาง สายกลางระหว่างกลุ่มต่างๆศาสนาต่างๆมีหนังสือตำราเล่มหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหนังสือของท่านมุฮัมมัดบาการีมรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านถือเป็นนักวิชาการท่านหนึ่งที่สอนในมหาวิทยาลัยอิสลามณนครมะดีนะห์ ผมมีหนังสือตำราวะซอตียะห์ ของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์บัยนัลฟิรอก ความเป็นกลางของแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ระหว่างกลุ่มต่างๆที่หลงผิด ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านลงมาดู จุดเด่นแรก มินคอซออีซินอะกีดะตินอิสลามียะอันนะฮาเตากีฟียะห์ ส่วนหนึ่งจากจุดเด่น หลักความเชื่อหลักการศาสนาอิสลามนั่นก็คือจะต้องหยุดอยู่บนหลักฐาน คำว่าเตากีฟียะห์ในด้านภาษาคืออะไรพี่น้องคำว่าเตากีฟในด้านภาษาคืออะไรนั่นก็คืออัตเตากีฟลุกอตันมะคูซะมินันวักฟี คำว่าหยุดอยู่ทำให้หยุดอยู่ในด้านภาษานั่นก็คือได้มาจากคำเดิมนั่นก็คือวะกอฟะวักฟนคือการหยุดอยู่กับที่ อย่างเช่นมีผู้พูดว่า วะกอฟัดดารุหมายถึง ผู้คนหรือผู้อาศัยหยุดอยู่กับที่ มีภูมิลำเนาชัดเจนว่าอยู่ภูมิลำเนาไหน เป็นลูกใคร อยู่ที่ไหนอาศัยอยู่ที่ไหนบ้านเขาอยู่ที่ไหน ชัดเจนพี่น้องหมายถึงอะไรอีซาฮาบะซะฮะ เมื่อ สถานที่แห่งนั้นได้คุมตัวเขาหรือพันธนาการเขาหรือเขาหยุดอยู่กับที่อยู่กับสถานที่แห่งนั้น วะกอฟานั่นก็คือเหมือนกับการอุทิศเลยพี่น้องการอุทิศถาวรการวากัฟมาจากคำเดียวกันเหมือนกับวักฟนการวากัฟรากศัพท์เดิมนั่นก็คือการหยุดอยู่กับที่ เป็นเหมือนกับสาธารณประโยชน์ที่เป็น เขาเรียกว่า เป็นอุทิศถาวร ถาวรวัตถุ วากัฟอยู่นั่นแหละไม่มีทางที่จะหายไปไหน ผลบุญก็ ยังไหลรินอยู่ตลอดเวลา และคำว่าอัตเตากีฟพี่น้อง ในความหมายของในเรื่องฮัจญ์ในการประกอบพิธีฮัจญ์หมายถึงอะไรวุกูฟุนนาซีฟินมาวากิฟฟินมาวากิฟหมายถึงว่ามนุษย์เนี่ย หยุดอยู่ในสถานที่ต่างๆสถานที่อย่างเช่นซุนฮุไลฟะห์ สถานที่สำหรับการอิหรอม ของคนที่มีกอด ไปหยุดอยู่ที่นั่น หรือผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ไปหยุดอยู่ที่มีนาอารอฟะห์สถานที่ต่างๆมากมายนี่คือ สถานที่ที่มนุษย์นั้นหยุดอยู่ในสถานที่แห่งนั้นอย่างเช่นมาวากิฟุสซัยยารอตสถานที่จอดรถอย่างเช่น มาจากคำเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหมายถึง หลายต่อหลายคำพี่น้องคำว่าวักฟนมาจากคำว่าเมากิฟุรรจุนสถานที่ที่จอดสถานที่ที่หยุดของชายคนนี้หมายถึงวูกูฟูฟีอัยยิมากานินไฮซูกาน ในภาษาอาหรับหมายถึงว่าสถานที่ของคนนั้นหมายถึงเขาหยุดอยู่ในสถานที่ใดก็แล้วแต่ ที่เขาอยู่ในณสถานที่แห่งนั้นอยู่ในหนังสือ ในคราวก่อนนั่นก็คือหนังสืออันกอมูสอันมุฮีตหนังสือของคนอาหรับพี่น้องภาษาอาหรับ กอมูสหรือว่าพจนานุกรมอาหรับ เขาจะอธิบายในเรื่องของอะไรเหมือนกับภาษาไทยพจนานุกรม อธิบายในเรื่องของหลักภาษาลงมาดูพี่น้อง ความหมายความเข้าใจ หรือเป้าหมายคำว่าอันอะกีดะตุนอิสลามียะตอกีฟียะ มันเป็นอย่างไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหมายถึงว่า หลักความเชื่อเนี่ย มันจะต้องหยุดอยู่กับหลักฐานมันคืออะไรอันนัรรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงท่านรอซูลเอากอฟะอุมมะตะฮูอะลามะบาฮิซินอะกีดะฟะลัมยัตรุกละฮุมชัยอันอิลลาบัยยะนะเราจะต้องเชื่อก่อนพี่น้องว่า หลักความเชื่อหลักการศาสนา เป็นหลักความเชื่อที่จะต้องหยุดอยู่กับหลักฐาน หมายถึงว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทำให้ประชาชาติของท่านนั้นหยุดอยู่บนประเด็นต่างๆที่เป็นหลักความเชื่อ ดังนั้น ท่านนบีไม่ได้ทิ้งสิ่งใดเว้นแต่ท่านนบีจะอธิบายทั้งหมดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ไม่ใช่แค่เพียงหลักปฏิบัติเท่านั้นแต่หลักความเชื่อก็ด้วย อยู่ในหนังสืออะไรมาบาฮิสฟีอะกีดะติสซุนนะห์ของท่าน ด็อกเตอร์ นาซิดอันอักหน้าที่38และในหนังสืออันมัดคอลลีดิรอซะตินอะกีดะห์ของท่านอันบูไรกานหน้าที่62ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านฟะยะญิบุอะลัลอุมมะติอันตะกีฟะอินดันฮุดูดิลละตีฮัดดะฮะวะบัยยะนะฮะ ดังนั้น หน้าที่สำหรับประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือการที่เขาจะต้องหยุดอยู่กับ ขอบเขตต่างๆซึ่งขอบเขตเหล่านั้นท่านรอซูลได้วางขอบเขตเอาไว้ได้อธิบายเอาไว้อย่าได้ก้าวก่ายหลักการศาสนาของอัลลอฮ์อยู่ในหนังสือมัตคอลลีดิรอซะตินอะกีดะห์อันอิสลามียะห์ของท่านอุสมานจุมุอะห์ดูไมรียะห์หน้าที่383ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มันละซียันซะมินกอนินอะกีดะติตอกีฟียะห์ อะไร ที่จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติถ้าหากว่าเรารู้ว่าหลักความเชื่อมันจะต้องหยุดอยู่กับหลักฐาน ท่านได้กล่าวว่าละกัด บัยยะนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันอะกีดะตะบิลกุรอานิวัสซุนนะห์ฟะมาตะรกะมินฮาชัยอันอิลลาบัยยะนะวะยันซะมินซาลิก ท่านได้กล่าวว่า เราจะต้องรู้เลยว่าแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายในเรื่องของหลักความเชื่อด้วยกับอัลกุรอานและแบบอย่างของท่านนบี ท่านนบีไม่เคยทิ้งสิ่งใดเว้นแต่ท่านนบี อธิบายไว้แล้วเราจะต้องเชื่อก่อนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังนั้นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คืออันนุฮัดดิดะมะซาดิรันอะกีดะติ บิอันนะฮันกิตาบ วัสซุนนะตุฟะกัด ก่อนอื่นเลยในสิ่งที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งเมื่อเรารู้ว่า หลักการศาสนาหยุดอยู่ที่หลักฐานเราจะต้องกำหนดแหล่งที่มาที่ไปในการยืนยันหลักความเชื่อ อิสลาม ด้วยกับอะไรพี่น้อง ด้วยกับอัลกุรอานด้วยกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนที่เรานั้นได้อธิบายในคราวก่อน ประการที่สองอันนันตะซิมะบิมาจาอะฟินกิตาบิวัสซุนนะฟะกัด เราจะต้องเคร่งครัด ในสิ่งที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นฟะลัยซะลิอะฮัดินอัยยุฮดิซะอัมรอนมินอุมูริดดีนซาอิมันอันนะฮาซันอัม ยะจิบุอินติซามุฮ เอายะติกาดุฟะอินนัลลอฮ์อัซซะวะญัลอักมะละ อัดดีนะวันกอตออันวะฮยุวะคุติมะตินนุบูวะห์ ท่านเชคได้กล่าวว่า เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะต้องปฏิบัติสิ่งที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบี ดังนั้น ไม่มีทาง ไม่ว่าใครหน้าไหนก็แล้วแต่ในการประดิษฐ์คิดค้นเรื่องหนึ่งเรื่องใดจากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลักการศาสนาอ้างว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจำเป็นจะต้องปฏิบัติหรือจำเป็นจะต้องเชื่อ เพราะแท้จริงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้ศาสนาของพระองค์นั้นสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว และวายูของพระองค์นั้นได้สิ้นสุดแล้ว แล้วการแต่งตั้งการเป็นศาสนาทูตนั้นจบสิ้น ถูกปิดฉากหมดแล้วดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอันเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามะดีนา วันนี้ฉันได้ทำให้วันนี้ข้าได้ทำให้พวกท่านทั้งหลาย ครบถ้วนสมบูรณ์ในศาสนาของพวกท่าน และข้าได้เติมเต็ม ประทานให้แก่พวกท่าน ซึ่งความโปรดปรานของข้า และข้าก็ได้พอใจให้พวกท่านนั้นยึดศาสนานั่นก็คืออิสลามอยู่ในซูเราะตุลมาอิดะห์องค์การที่3ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซามาลัยซะมินฮูฟะฮุวะรัดใครก็ตามที่ประดิษฐ์คิดค้นในกิจการงานของเราที่เป็นหลักการศาสนา ดังนั้น กิจการเหล่านั้นที่เป็นการอุตริ มันก็จะไม่ถูกตอบรับถูกผลักไสนั่นเอง ฮาซันหะดีษกออิดะตุนมินกอวาอิดิดดีนวะอัศลุนมินอุซูลินอะกีดะห์ หะดีษบทนี้พี่น้องอยู่ในหนังสือ อิหม่ามอัลบุคอรี รหัสหะดีษ อยู่ในหนังสืออิหม่ามอัลบุคอรี แล้วก็ คำพูดของบรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำพูด หะดีษนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าอย่างไร บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าหะดีษนี้ถือเป็นหลักเกณฑ์หนึ่งจากบรรดาหลักเกณฑ์ที่อยู่ในหลักการศาสนา ถือเป็นรากฐานหนึ่งจากบรรดารากฐานในเรื่องของหลักความเชื่อ อยู่ในหนังสือมาบาฮิสฟีอะกีดะติอะห์ลิสุนนะห์วัลญะมาอะห์ของท่านอิหม่าม ของท่านด็อกเตอร์ นาเซดอันอักหน้าที่39ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สิ่งที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปฏิบัติเมื่อเรารู้ว่าหลักความเชื่อในหลักการศาสนาหยุดอยู่บนหลักฐาน นั่นก็คือวะนันตะซิมะ วะอันนันตะซิมะบิอันฟาซินอะกีดะตินวาริดะฟินกิตาบิวัสซุนนะห์สิ่งนี้ถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญพี่น้องเราจะต้องเคร่งครัดด้วยกับคำหรือถ้อยคำต่างๆ ที่ปรากฏอยู่ในหลักความเชื่อ จากแหล่งอ้างอิงอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้น วะนะตะญันนะบุ อันฟาซะอันมุฮดะซะอัลลตีอะฮดะซะฮันมุบตะดิอะห์ อิซันอะกีดะห์ตอกีฟียะห์ฟะฮิยะมิมมาลายะละมุฮุอิลลัลลอฮุ ท่านเชคได้กล่าวว่าเมื่อเรารู้ว่าหลักความเชื่อในหลักการศาสนามันหยุดอยู่บนหลักฐานเราจะต้องให้ความสำคัญกับอะไรถ้อยคำต่างๆในการยืนยัน หลักความเชื่อ หลักฐานที่มาจากอัลกุรอานและหะดีษโดยนำ คำพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเหมือนบรรดาวิชาการได้แต่งตำราของพวกเขากิตาบุตเตาฮีดเพื่อที่จะถนอม คำต่างๆเหล่านั้นให้อยู่ในหลักการศาสนาเพราะคำว่าเตาฮีดเนี่ยมีหลักการศาสนามีอยู่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและมีตัวบ่งชี้อยู่ในอัลกุรอานมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องออกห่างถ้อยคำต่างๆหรือประโยคต่างๆ ที่เป็นการอุตริขึ้นมาของกลุ่มต่างๆอุตริกรรมกลุ่มต่างๆที่หลงผิด เพราะในเรื่องของอะกีดะห์เรื่องของหลักความเชื่อ เราจะต้องอะไรพี่น้องถนอมเราจะต้องหยุดอยู่กับที่บนหลักฐานที่มีหลักฐานรับรอง เพราะสิ่งเหล่านี้เพราะหลักความเชื่อเหล่านี้ไม่มีใครรู้รายละเอียดของมันเว้นแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในหนังสือมาบาฮิสฟีอะกีดะติอะห์ลิซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ของดร.นาซิดอันอักหน้าที่39นี่คือจุดเด่นหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะให้เรานั้นได้ถนอมในเรื่องของถ้อยคำต่างๆอย่างเช่นอะไรบ้างพี่น้อง ถ้อยคำที่เป็นการอุตรินั่นก็คือทิศ นั่นก็คือเจ้าหัดโครงสร้างเรือนร่าง เหมือนกับกลุ่มต่างๆที่พยายามปฏิเสธคุณลักษณะของอัลลอฮ์พระนามชื่อของอัลลอฮ์โดยอ้างว่าถ้าหากว่าเรายืนยันเสมือนว่าเรานั้นได้ยืนยันร่างเรือนร่างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลุ่มแรกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือกลุ่มญะมียะห์ และกลุ่มกอดารียะห์กลุ่มญะบารียะห์และกลุ่มต่างๆกลุ่มคอวาริจ ที่ใช้คำ ไม่เคยปรากฏอยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบังคับให้ผู้คนเชื่อในสิ่งที่ตนเองนั้นอุตริ สิ่งเหล่านี้มันแปลกไหมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแปลกมาก ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแนวทางซะลัฟเนี่ย เมื่อเวลาเจอคำเหล่านี้ที่ไม่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีเนี่ย มันจะทำให้ หลักความเชื่อเหล่านั้นเฉยๆออกจาก เส้นทางที่ถูกต้องแนวทางที่ถูกต้องการรักษาคำต่างๆการใช้คำต่างๆที่อยู่ในกุรอานและหะดีษของท่านนบีถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งก็ขอฝากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าตอนที่11เราก็จะมาพูดถึงส่วนหนึ่งจากจุดเด่น หลักความเชื่อหลักการศาสนานั่นก็คือหลักความเชื่อถือเป็นสิ่งเร้นลับอย่างหนึ่งที่ไม่มีใครรู้เว้นแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อินชาอัลลอฮ์พี่น้องก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์